ของพระเจ้าให้ลูกของท่าน
ขอรับล้างบาป
ขอรับศีลล้างบาป
บิดามารดาเมื่อท่านมาขอรับศีลล้างบาปบุตรของท่านดังนี้ ท่านยอมรับหน้าที่อบรมเขาให้ถือความเชื่อเหมือนที่พระคริสตเจ้าทรงสอนเราไว้หรือ
ข้าพเจ้ายอมรับ
ข้าพเจ้ายอมรับ
คุณแม่อุปถัมภ์ท่านพร้อมจะช่วย บิดามารดาเด็กคนนี้ถือหน้าที่ของเขาแล้วหรือ
ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว
ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว
ลูกรักหมู่คริสตชนขอต้อนรับเธอด้วยความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งในนามของหมู่คริสตชนข้าพเจ้าขอหมายเธอด้วยเครื่องหมายกางเขนของพระคริสตเจ้าพระผู้ไถ่ของชาวเรา อาตูทำเครื่องหมายกางเขนครับ ต่อไปเป็นการขับไล่ปีศาจ หน้าเจ็ดตอนท้ายนะหน้าเจ็ดตอนท้ายตอนท้าย ขับไล่ปีศาจและเจิมก่อนเจิม ข้าแต่พระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดร พระองค์ได้ส่งพระบุตรมาในโลกเพื่อช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นจากอำนาจของพญามารจิตชั่วและนำมนุษย์หลุดพ้นจากความมืดแล้วเข้าสู่พระอาณาจักรอันน่าพิศวงและสว่างเจิดจ้าของพระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายขอวอนพระองค์โปรดให้เทเรซาเมื่อหลุดพ้นจากบาปกำเนิดแล้วได้เป็นที่ประทับของพระองค์ผู้ทรงพระบรมเดชานุภาพโปรดให้พระจิตสถิตอยู่กับเขาทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
ขอให้พระฤทธานุภาพของพระคริสตเจ้าพระผู้ไถ่ของชาวเราปกป้องคุ้มครองท่าน และเพื่อเป็นเครื่องหมายถึงพระฤทธานุภาพนั้นข้าพเจ้าขอเจิมเธอด้วยน้ำมันแห่งความรอดในพระนามพระองค์
อืม
ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและของราชตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอพระเจิมหน้าอกนิดหนึ่ง เอาละ
ใส่ยังไงอันนี้
ต่อไปเป็นพิธีโปรดศีลล้างบาปหน้าเก้า พี่น้องทั้งหลายให้เราภาวนาวอนขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพประทานแก่เทเรซาด้วยน้ำ และพระจิตบิดามารดาและแม่อุปถัมภ์อาศัยศีลล้างบาปเด็กที่ท่านนำมานี้จะได้รับชีวิตใหม่จากพระทัยดีของพระเจ้าด้วยน้ำและพระจิตขอให้ท่านเอาใจใส่อบรมเขาให้มีความเชื่อเพื่อชีวิตพระจะได้พ้นจากพิษร้าย บะของบาปและยิ่งวันยิ่งเพิ่มพูนทวีขึ้นในตัวเขาฉะนั้นตามความเชื่อชักจูงถ้าท่านพร้อมที่จะรับหน้าที่นี้จงระลึกถึงศีลล้างบาปที่ท่านได้รับและประกาศละทิ้งบาปกับให้ประกาศยืนยันความเชื่อถึงพระคริสต์เยซูซึ่งเป็นความเชื่อของพระศาสนาจักรและเด็กจะรับศีลล้างบาปตามความเชื่อนั้น ท่านละทิ้งบาปเพื่อเจริญชีวิตในความเป็นอิสระของผู้เป็นบุตรของพระเป็นเจ้าหรือ
ข้าพเจ้าละทิ้ง
ท่านละทิ้งความยั่วยวนของความชั่วเพื่อมิให้บาปครอบงำท่านหรือ
ข้าพเจ้าละทิ้ง
ท่านละทิ้งปีศาจซึ่งเป็นจอมมารตัวการและเจ้าใหญ่ของบาปหรือ
ข้าพเจ้าละทิ้ง
ท่านเชื่อถึงพระเป็นเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพสร้างฟ้าดินหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อ
ท่านเชื่อถึงพระเยซูคริสต์เจ้าพระเอกบุตรของพระองค์พระเจ้าของเราทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารีรับทรมานและถูกฝังไว้ทรงกลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายและประทับเบื้องขวาพระบิดาหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อ
ท่านเชื่อถึงพระจิตพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์สากล สหพันธ์นักบุญการยกบาปการคืนชีพของเนื้อหนังและชีวิตนิรันดรหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อ
นี่แหละคือความเชื่อของเรานี่แหละคือความเชื่อของพระศาสนาจักร และเราภูมิใจที่จะประกาศความเชื่อนั้นในพระคริสต์เยซูพระเจ้าของเรา
อาเมน
ท่านประสงค์ให้เทเรซารับศีลล้างบาปตามความเชื่อของพระศาสนาจักร อันเป็นความเชื่อซึ่งเราได้ประกาศยืนยันมากับท่านหรือ
ข้าพเจ้าประสงค์ดังนั้น
อ่าเทเรซามาล้างบาปลูกมา หนูหนูอุ้มมา เทเรซานิพา
อัมพา
อัมพาอ่ะ เทเรซาอัมพาลูกก้มนิดนึงเทเรซาอัมพา ข้าพเจ้าขอล้างท่าน
เอ็นหัวหน่อยลูกเอ็นหัวหน่อย
เดชะพระนาม
นิดนึง
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนได้เรียบร้อยแล้วลูกอ่าล้างเรียบร้อยแล้วนะต่อไปเจิมน้ำมันคริสต์มานะ พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาของพระเยซูเจ้าผู้ทรงช่วยเธอ ให้พ้นจากบาปและโปรดให้เกิดใหม่ด้วยน้ำและพระจิต และนั้นเป็นผู้เจิมเธอด้วยน้ำมันคริสต์มาแห่งความรอดเพื่อว่าเมื่อรวมเข้าในหมู่ประชากรของพระเป็นเจ้าแล้วเธอจะได้มีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์เจ้าผู้เป็นสงฆ์ประกาศกและกษัตริย์ มีส่วนร่วมในชีวิตนิรันดรอาเมนขอเจิมที่หัวนะลูกนะนิ่งเลยนะนางแบบนิ่งเลย มาเสื้อขาวนะลูกนะ เทเรซา เธอได้กลับเป็นมนุษย์ใหม่และได้สวม องค์พระคริสต์เจ้าแล้วขอให้เธอถือเสื้อขาวนี้เป็นเครื่องหมายถึงศักดิ์ศรีที่เธอจะต้องรักษาไว้ไม่ให้ด่างพร้อย จนกว่าจะบรรลุถึงชีวิตนิรันดรทั้งนี้อาศัยวาจาและแบบฉบับของญาติมิตรเป็นเครื่องช่วยเหลือ
อาเม
หนูเก็บไว้ลูกอ่าแม่หัวตู่รับด้วย
น
จงรับแสงสว่างของพระคริสต์เจ้าแม่ทุนหัวอุปถัมภ์ แสงสว่างนี้ขอมอบให้ท่านบำรุงรักษาไว้เพื่อลูกของท่านจะได้รับความสว่างของพระคริสต์เจ้าแล้วจะได้ดำเนินชีวิตไปเยี่ยงบุตรแห่งความสว่างทุกๆเวลาและเมื่อยึดมั่นอยู่ในความเชื่อแล้วเขาจะได้ออกไปต้อนรับพระคริสต์เจ้าผู้เสด็จมาร่วมกับนักบุญทั้งหลายในสวรรค์ อาเมน
อาเมน
ต่อไปเราจะสวดให้สำหรับครอบครัวมาอามาคือมาได้ได้ มา เราสวดสำหรับเทเรซาแม่พ่อแล้วก็ญาติพี่น้องด้วยนะ ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
อาเมน
ฝากเด็กไว้ในความดูแลของแม่พระบังเกิดนะวันทามารี
เปี่ยมด้วยหรรสทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพรแก่ท่านด้วยเถิด
อาเมน
พระอวยพรนะเทเรซามาถ่ายรูปตรงนี้ลูกมามาอยู่นี้หนูมานี้ หนูถ้าพร้อมแล้วก็มาสวมแหวนได้นะหนูนะนะ
ดับเทียนได้แล้วดับเทียนได้ดับเทียนได้ ดับเทียนได้เลย
เออถ้าอยู่มีลูกสองคนแล้วใช่ไหม
สามแล้ว
นะสามคนเออ
ข้าก็เป็นเช่นแกะตัวน้อย มีพระองค์ทรงคอยดูแล ทรงเป็น ผู้เลี้ยงแกะที่ดี นำข้าไปยังทุ่งหญ้างาม พบแต่ความเขียวขจี และมี แหล่งน้ำอุดมสมบู รณ์ ช่างเป็นความสุขที่แท้จริง พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งข้าไป ทุ่งหญ้ากว้างไกล มีน้ำพระทัยไหลเย็นช่ำข้าจะฟังเสียงที่พระทรงเรียกและทรงนำข้าจะตามพระองค์ไป ไม่เปลี่ยนทาง ข้ายังเป็นเช่นแกะตัวนั้น ที่พลันหลงทางผิดไป เพราะใจ โหยหาแต่ความต้องการ จนได้พบว่าที่สุดแล้วเสียงพระองค์ยังคงอ่อนหวาน จึงพลัน หันกลับมาหาพระองค์ คืนสู่ความสุขที่แท้จริง พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งข้าไป ทุ่งหญ้ากว้างไกล มีน้ำพระทัยไหลเย็นช่ำข้าจะฟังเสียงที่พระทรงเรียกและทรงนำข้าจะตามพระองค์ไป ไม่เปลี่ยนทาง ช่างเป็นความสุขที่แท้จริง พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งข้าไป ทุ่งหญ้ากว้างไกล มีน้ำพระทัยไหลเย็นช่ำข้าจะฟังเสียงที่พระทรงเรียกและทรงนำข้าจะตามพระองค์ไป ไม่เปลี่ยนทาง ข้าจะตามพระองค์ไป ไม่เปลี่ยนทาง
เห็นดาวทองสองสี รุจีแจ้งบอกให้สำแดงถึงพระบุตรา
ว่าพระองค์ทรงธรรมอันล้ำเลิศลงมาบังเกิดณพื้นสุธา Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo แทนนี้ก่อนฟ้าเพลงบรรเลงก้องสั่นสรรเสริญสองดาทองนภา ชุมพาบานแสสอนสำรวจชื่นในยามเที่ยงคืนคลื่นคลื่นวิญญา Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo บางทำเพลงร้องรำระบำรันอวยชัยให้พรแด่พระบุตรา และต่างองค์บังคมประนมไหว้เต็มเตือนจิตใจสุดแสนพันนา Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo เชิญพวกเราทั้งหลายมาไหว้ท่านพร้อมชุมพาบาลและฝูงเทวา เชิญบรรเลงเพลงร้องให้ก้องลั่นสำเนียงสนั่นถึงชั้นเมฆา Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo.
โอ้ปังน้อยด้อยค่านี้ที่ถวาย เป็นเครื่องหมาย แทนค่าว่าตัวฉัน หาได้มีสิ่งดีที่อวดกัน แต่ที่ฉันกลับล้ำค่าเพราะพระคุณ อางุ่นนี้ชี้ค่าล้ำน่าชงน ทั้งดินฝนพระให้ร่วมแรงฉัน เป็นเหล้าดื่มชนิดดีที่อวดกัน เตือนให้ฉันคิดถึงค่าของพระคุณ พร้อมกับปังอางุ่นนี้พลีกายจิต ทำความคิด วาจากิจการ รวมกับสิ่งที่พระองค์ทรงประทาน ทุกสิ่งสารขอถวายแด่พระองค์ โอ้ปังน้อยด้อยค่านี้ที่ถวาย พระเลิศชายโปรดรับไว้อย่านายแหนง ขอพระองค์บันดาลได้สำแดง โปรดเปลี่ยนแปลงเป็นบูชาสมค่าเธอ